Let's go!
ร้าน NT Shop บริการขายน้ำเรทห้าเหมาเรทหกขั้นต่ำยี่สิบห้าบาทนะครับหรือยี่สิบห้าโวลต์นั่นแหละ ก็ร้านนี้ครับขายน้ำไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับเครดิตมีประมาณหกสิบสี่นะครับอืมที่ไม่ได้ทำคลิปบ่อยก็ขอโทษด้วยครับมีงานเยอะเกินโอเคโอเคแล้วก็แจกน้ำเกือบทุกๆวันอ่ะวันละสามสิบแก้วโอเคอย่ากดไปก่อนโอเคนะนี่เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยเออใช่ก็เขาจ่ายออกมานะอะไรเนี่ยอืมก็นะเดี๋ยวนะแล้วก็ไงต่อดีช่างมันเถอะก็ร้านนี้ปลอดภัยนะครับอย่าลืมมาซื้อกันนะครับสต็อกเยอะมากโอเคนะลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย